สวัสดีค่ะ แป๋วค่ะ พัทรวีบุญประเสริฐ ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทจิตวิทยาสาขาการปรึกษานะคะ ไปเรียนเนี่ยแป๋วได้อะไรเยอะเลยอะโดยเฉพาะตอนที่ต้องฝึกปฏิบัติ สิ่งแรกที่แป๋วได้มานะคะ แป๋วเห็นชัดเจนเลยว่าคนเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็นโหมดการสื่อสารเนี่ยนะคะ มันมีสองแบบใหญ่ๆค่ะ ก็คือ แบบของคนที่ชอบใช้ตรรกะความคิด กับอีกแบบนึงก็คือแบบ feeling เต็มไปด้วยความรู้สึก คือตอนที่แป๋วสอบปฏิบัติใช่ไหมแป๋วก็ต้องคุยกับเคสค่ะ เคสของแป๋วเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง ในที่ทำงาน คือเขามีปัญหากับเจ้านาย เนื้อเรื่องที่เขาเล่าอะนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึก เคารพรักเจ้านายคนนี้มากเลย แล้วก็ในที่สุดก็มีปัญหากัน มีการพูดจาไม่ มันกระทบกระแทกจิตใจกันอะจนถึงขนาดว่าอยากจะลาออกกันเลย ทีนี้แป๋วก็ถามเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สะท้อนความรู้สึกไปเรื่อยๆตามกระบวนการของเรา ก็พบว่า เคสของแป๋วเนี่ยจะบอกว่า เขาอะ อยากจะออกจากที่นี่นะ แต่ว่า ก็อีกใจหนึ่งก็คือก็ยังอยากอยู่ อยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะว่ารู้สึกผูกพันอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอสุดท้ายแล้ว แป๋วก็ยิงคำถามไปว่า ถ้าสมมติว่าเรามีปัญหากับที่ใดที่หนึ่งหรือกับคนใดคนหนึ่ง เรามีแผนอยากจะแบบเปลี่ยนไปเลยไหม เดินออกจากตรงนั้นไปเลยไหม คือในใจของแป๋วอะ แป๋วก็ดันคิดว่า ก็ ในเมื่อมันแย่แล้วก็จบไปสิ จะไปไหนก็ไปสิ แต่กลายเป็นว่าเคสของแป๋วเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เคสของแป๋วเนี่ยเขามองว่าเขาก็ยังอยากอยู่ต่อด้วยความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้แป๋วก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับอาจารย์นิเทศของแป๋วก็คือแป๋วเอาเข้าไปปรึกษา เพราะว่ามันจะมีมุมที่แป๋วอะไม่เข้าใจ คือแป๋วคิดแบบของแป๋วว่า ก็ในเมื่อตอนอยู่แล้วมันดีต่อกัน ก็คือดีต่อกัน คนเราก็อยู่ต่อ เพราะมันดีต่อกันถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีต่อกัน อยู่ต่อกัน แล้วมันก็อึดอัด อึดอัดกันไปหมด เราก็ไม่ต้องอยู่ แป๋วคิดอย่างนี้ อาจารย์นิเทศบอกกับแป๋วว่า พี่แป๋ว ประเด็นมันคือเขารักเจ้านายคนนี้ เป็นความรักและผูกพันและศรัทธา ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด มันจึงเป็นความเจ็บปวดอย่างเหลือแสน แต่ด้วยความรักก็คือจะยังไม่หันหลังกลับ เพราะมันมีความพันผูกกันที่หัวใจ แป๋วเนี่ยถึงกับมานั่งคิดเลยนะว่า อ๋อเหรอ ทีนี้กลายเป็นว่าแป๋วกับอาจารย์เนี่ยก็ต้องมาคุยกันเองว่า เอาล่ะ ทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน แป๋วเนี่ยคิดแบบตรรกะ คิดแบบ ใช้สมองอะ วิเคราะห์แยกแยะ ฉันอาจจะเคยรักแทบตาย เพราะเธอน่ารัก วันนี้เธอไม่น่ารักแล้ว อ๋อ ก็ไม่ต้องรักกันหรอก งั้นเราก็แบบกด delete แล้วก็กด next ให้กับชีวิต แบบจะคิดแค่นี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปคุยกับคนที่เขาเป็น feeling เป็นความรู้สึกอะค่ะ เขาก็จะไม่รู้สึกว่าหันหลังอะไรได้ง่ายๆเพราะเขาจะมีพันผูกมันมีเรื่องของความรักรักมากเจ็บมากพันผูกแล้วมันไปยากเขาจะไปอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นแป๋วเนี่ยจะเอาตรรกะของตัวเองเนี่ยไปตัดสินเขาไม่ได้นะคะว่าเธอเป็นอะไรเธอโง่หรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ได้เลยแป๋วก็เลยได้บทเรียนมาอย่างชัดเจนก้อนเบ้อเร่อเลยว่าโอ้อันนี้เองที่มันเกิดเป็นปัญหากันเยอะแยะมากมายอย่างคู่รักเนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วบังเอิญเขาดันเป็นอีกคนนึงเป็นตรรกะอีกคนนึงเป็นความรู้สึกมันก็เกิดปัญหาได้ง่ายๆนะเอาไปยกตัวอย่างเลยเคยเจอกันหรือเปล่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นฝั่งอ่ะส่งข้อความไปแชทไป กินข้าวเที่ยงหรือยังจ๊ะ ส่วนไอ้ฝั่งตรรกะเนี่ยมันก็หันมาเห็นแล้วแหละแล้วมันก็รู้สึกว่าเนี่ยมันรีบกินข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแชทตอบก็แล้วกันไอ้ตรรกะมันก็บอกมันมีเหตุผลส่วนนี้ความรู้สึกก็คืออุ๊ย แล้วทำไมไม่ตอบ จริงๆอ่ะใช้เวลาแค่3วิส่งอีโมจิคอนกลับมาก็ได้นะบอกให้รู้ว่ายังคิดถึงกันแล้วพอสองคนเนี้ยเขามาเจอกันอีกฝั่งนึงก็จะงอนเพราะรู้สึกว่าทำไมเธอต้องเย็นชาใส่ฉันเธอไม่รักฉันเหมือนเดิมแล้วเหรอส่วนไอ้ฝ่ายใช้สมองก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไงฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิมแต่แบบฉันกำลังยุ่งอยู่ไงเธอต้องรู้สิว่าฉันยุ่งอยู่นั่นเป็นเวลาทำงานเดี๋ยวฉันทำงานเสร็จเนี่ยฉันก็ต้องส่งข้อความหาเธออยู่แล้วแล้วเย็นนี้เราก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้วไงคู่นี้ก็จะทะเลาะกันไม่จบเพราะว่ามันมาจากคนละฝั่งกัน หรือบางคนนะเขาก็จะมีเรื่องกันแบบ เดี๋ยวนะกำลังพยายามคิดว่ามีเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าพอเราคุยถึงเรื่องนี้ก็จะมีเคสเข้ามาแล้วก็สื่อสารกันเยอะเหมือนกันแล้วแต่ละเรื่องมันจะยุบยิบยุบยิบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเล็กน้อยแต่ใหญ่บานปลายในหัวใจเอาพูดเป็นเล่นไปนะคะ เหมือนบางคนเขาก็จะมีเรื่องแบบอ๋อ อีกฝั่งนึงเป็นฝั่งความรู้สึกใช่ไหมเขาก็จะแบบว่า วันนี้ฉันมีเรื่องไม่สบายใจอ่ะอยากจะเล่าให้ฟังขอเมาส์ขอระบายหน่อย ระหว่างที่เล่าไปอีกฝั่งใช้สมองค่ะมันก็จะเริ่มเข้าโหมดคิดวิเคราะห์แยกแยะให้เราทันทีหลังจากนั้นจะตามด้วยคำแนะนำมันก็จะบอกว่า อ้าวแล้วทำไมเธอ ไปบอกเขาอย่างนั้นล่ะงั้นต่อไปเธอต้องบอกอย่างนี้สิงั้นเอาอย่างนี้ไหมเธอก็ต้องทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิส่วนไอ้ที่อยากจะระบายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถูกขัดจังหวะความรู้สึกตลอดเวลาเหมือนไม่ได้รับความสนใจไม่ได้รับการรับฟังรับรู้ในอารมณ์ของเราเลยอีกคู่นี้ก็จะกลายเป็นทะเลาะกัน ทำไมเธอไม่ฟังฉันบ้างเลยไอ้ฝั่งสมองก็บอกว่าเฮ้ยเราฟังสิเราถึงช่วยเธอคิดน่ะนี่เราช่วยเธออยู่เรากำลังตั้งใจนะทำไมไม่ซึ้ง ก็จะเป็นเรื่องกันอีกเห็นปะเวลาสองฝั่งมาเจอกันนี่จะเป็นเรื่องกันตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าเองก็นั่งคิดว่าเรานี่เป็นแบบไหนวะ คิดว่าจากการที่ได้เก็บเคสมาก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งสมองอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วฝั่งสมองเนี่ยจะขี้เผลอไปตัดสินซึ่งในฐานะนักจิตวิทยาเนี่ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้นี่คือเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาฝึกรุนแรงเลยนะคะไอ้ฝั่งสมองจะคิดว่าแบบ โง่จริงๆเลย ก็เห็นอยู่ ว่าเขาอะไม่รัก ยังจะไปอย่างนั้นอย่างนี้เขาอีก ทำไมถึงได้เว่นเวอร์นักนะอ้าวไปว่าเขาแต่สำหรับคนที่เขารักเขารู้สึก เขาก็จะไม่ได้จะตัดใจได้ง่ายๆนึกออกปะ แล้วเราก็จะเจอกับเรื่องสถานการณ์อย่างเงี้ยตลอดทั้งชีวิตของเราเราเชื่อนะว่าคุณเองก็ต้องเคยเจอเหมือนกันแล้วก็เราก็จะเผลอไปตัดสิน หรือบางทีก็จะแบบ รู้สึกว่าโลกทั้งโลกทำไมไม่รับฟังฉันเลย เอ๊ะหรือว่าฉันเป็นคนงี่เง่าและอีฝั่งที่มันใช้สมองมันก็จะบอกว่าแกน่ะงี่เง่าไม่เห็นจะเข้าใจอะไรง่ายๆเลยเรื่องแค่นี้มันดูก็รู้แล้วป่ะแต่ไอ้ฝั่งความรู้สึกก็คือแกไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้นะไอ้ที่แกพูดมาทั้งหมดอ่ะฉันรู้ฉันเข้าใจจริงๆนะ แต่ฉันรู้สึกว่า นั่นแหละเป็นเรื่องที่คุยกันไม่รู้จบ ทีนี้เราก็มาถึงทางแก้กันว่า ถ้าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่อาจจะเป็นแฟนเราที่สื่อสารคนละฝั่งกับเราหรืออาจจะเป็นเพื่อนเราหรือเป็นใครก็แล้วแต่ที่เราจะต้องสื่อสารกันเราอ่านตรงนี้เขาให้ออกนิดนึงว่าเขาเนี่ยเป็นฝั่งตรรกะหรือฝั่งความรู้สึกกันแน่ตัวเราเองก็ต้องกลับมาอ่านตัวเองด้วยนะว่าเราอยู่ฝั่งไหนเราจะได้จัดแจงตัวเองถูก สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นฝั่งความรู้สึกแล้วเราอยากจะระบายเราจะต้องบอกกับเขาก่อนว่าเธอเธอเธอฉันมีเรื่องอยากจะระบายฉันต้องการคนรับฟังเธอไม่ต้องออกความเห็นอะไรเลยนะเธอแค่นั่งฟังฉันก็พอโอเคไหมเราบอกกับเขาได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเราด้วย เราห้ามเดินไปเปลี่ยนแปลงว่าให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโง่นะคะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะแต่เราจะมาปรับปรุงสะพานในการเชื่อมโยงภาษาเวลาสื่อสารกันอันนั้นง่ายกว่าเยอะเลย เราจำเป็นจะต้องรู้อะค่ะรู้ตั้งแต่แรกว่าเราเป็นคนแบบไหนและเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนมันจะได้ง่ายดายกันขึ้นคนที่เป็นความรู้สึกอะนะเวลาคุยกันเนี่ยเขาจะฟังน้ำเสียงแม้กระทั่งจังหวะของการสื่อสารน่ะ มันยังทำให้อีกคนรู้สึกได้เลยนะคะเช่นยังพูดไม่จบอีกคนสวนแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยก็ไม่ได้สนใจฟังอะคุยทับอะขิงอะ ไม่อยากฟังเราแน่เลยเปลี่ยนเรื่องแล้วอะ หรือน้ำเสียงของอีกฝั่งหนึ่งฝ่ายความรู้สึกเนี่ยมันจะฟีลลิ่งเยอะมันจะรู้สึกเสียงแข็งมานิดเขียวมานิดมันคิดละรำคาญกูแน่เลยก็จะน้อยใจเสียใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเป็นสายตรรกะเราอาจจะต้องหันมาทำความเข้าใจ กับฝ่ายความรู้สึกนิดนึงส่วนฝ่ายความรู้สึกถ้าต้องไปคุยกับคนที่เขาใช้สมองเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินใจว่าเขาไม่รักนะคะ มันเป็นโครงสร้างของเขาเขาว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะแต่นั่นคือเขากำลังใส่ใจเราในแบบของเขาอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาเย็นชาเขาไม่รักแต่เราอาจจะต้องบอกกับเขาแหละว่าเธอเธอเธอฉันแค่อยากให้เธอกอดฉันน่ะ เธอแค่ฟังฉันพยักหน้ากับฉันได้ไหมแล้วมันก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะอ่ะเอาฝ่ายสมองเวลาฝ่ายสมองจะต้องไปคุยกับฝ่ายความรู้สึกแต่ต้องพูดก่อนไม่ได้เดี๋ยวแป๋วลืม สะท้อนให้เขานิดนึงสมมุติว่าฝ่ายความรู้สึกเนี่ยเขาแพร่มาเยอะละ เนี่ยมันเบื่อมากเลยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโง้นอ่ะมันน่าเบื่อทำไมถึงได้ทำกันแบบนี้นะมันเป็นแบบฝ่ายสมองก็อาจจะแบบว่า เธอคงรู้สึกแย่จริงๆนะวันนี้ดูเธอเหนื่อยอ่ะ เธออยากให้ฉันช่วยคิดแก้ไหมอ่ะขออนุญาตเขาก่อนด้วยอย่าอยู่ๆไปแนะนำสั่งสอน เทคนิคมีแค่นี้เลยแล้วรับรองว่าได้ใจกันไปแน่นอนนะคะ ทีนี้ไอ้เรื่องของการสะท้อนความรู้สึกสะท้อนความเข้าใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องต้องฝึกเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจฟังอ่ะ คุณก็จะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร คุณก็จะไปสรุปความให้เขาไม่ได้หรือสะท้อนความคิดความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นนึกออกปะแล้วก็เขาบอกว่าคนที่มีคลังภาษาในสมองเราน้อยอ่ะ เวลาสื่อสารเนี่ยบางทีแบบก็จะเลือกใช้คำไม่ถูก อยากจะบอกว่าเข้าใจอ่ะแต่บางทีพอพูดเนี่ยกลายเป็นตำหนิอีกคนนึงได้ด้วยนะอันนี้มันเรื่องซับซ้อนเดี๋ยววันหลังเรื่องของการสื่อสารและการเลือกใช้ภาษาเนี่ยแบบค่อยทำในคลิปถัดๆไปดีกว่าคลิปนี้เราเอาเรื่องคนสองแบบที่ไม่เหมือนกันมาเจอกันดีกว่าเนาะ แล้วทีนี้พอถึงตอนที่คนสองฝั่งเนี่ยจะต้องมาจอยกันตรงกลางอ่ะในช่วงที่จะต้องคุยกันถึงความแตกต่างของเราเพื่อที่จะหาโหมดตรงกลางอะนะคะ คำที่ต้องเลือกสรรการใช้คือเราจะไม่ชี้นิ้วออกนะคะเราจะบอกเขาว่าฉันน่ะรู้สึกยังไงเวลาที่แบบเป็นอย่างนี้ เราจะไม่บอกว่าเธอทำให้ฉันรู้สึกว่า พอจะนึกออกไหมเขาเรียกว่า I message บอกเขาว่าเรารู้สึกยังไงเราไม่ไปเบรมอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะแบบอุ๊ยตายละเขาก็จะค่อยๆปรับด้วยความเต็มใจของพวกนี้มันปรับปรุงแก้ไขได้ ตัวแป๋วเองเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเรียนเนี่ยแป๋วบอกเลยว่ามันมีเรื่องให้แป๋วต้องปรับเยอะมาก มันไม่ได้เป็นการแค่ไปเรียนรู้คนอื่นนะคะ แต่กลายเป็นว่า 80% เนี่ยแป๋วว่าเรียนรู้ตัวเองจากการได้เห็นภาพสะท้อนของคนอื่นว่าอุ๊ยตายละ เรานี่มันเป็นยังไง แต่ก็เพิ่งรู้ว่าแป๋วเป็นคนฟังไม่เก่ง จ <laughs> ริงๆนะคะแป๋วเป็นคนฟังไม่เก่งเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยโลกมันฝึกให้เราเป็นคนช่างพูดแล้วว่าอาชีพของแป๋วก็คืออาชีพพิธีกรเนาะก็จะรู้สึกว่าเราต้องสื่อสารออกสื่อสารออกเวลาที่เรามาทำคลิปเวลาที่เรามาทำแบบโซเชียลของเราเนี่ยเราก็จะสื่อสารออกอ่ะ มันทำให้ทักษะในการฟังของเราเนี่ย มันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ตัว แต่พอมาเรียนจิตวิทยาการปรึกษาคุณคือผู้ที่มีอาชีพเป็นผู้รับฟังไม่ใช่แค่ฟังทะลุนะคะเป็นผู้รับฟังโอ้โหมันได้เห็นตัวเองเลยอะ มันต้องตั้งใจฟังนะเพราะถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราจะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร แล้วระหว่างที่แบบคนที่มาคุยกับเราเคสเราเนี่ยเขามีปัญหาเยอะเขาก็จะวนวนวนอย่างเงี้ยถ้าเราไม่สรุปจบจุดบางจุดให้เขาได้โฟกัสเขาก็จะเป็นวงกลมทีนี้ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆอ่ะเราจะไปสรุปให้เขาไม่ได้ไงประเด็นแล้วระหว่างที่ฟังเนี่ยมันแบบโอ้โหสมาธิสติทุกอย่างจะต้องอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้เลยก็เลยได้เห็นตัวเองว่าโอ้โห การจะตั้งสมาธิสำหรับแป๋วเนี่ยมันก็ไม่ง่าย แต่ตอนนี้ได้รับการฝึกมาแบบระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ทำได้ดี อาจารย์ก็เอ่ยคำชมอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่สรุปจบแค่นี้หรอก แป๋วจะต้องรับเคส 600 ชั่วโมงอะค่ะทุกคน ก็น่าจะอึดอยู่เหมือนกัน ใครสนใจจะเป็นเคสก็ติดต่อมาได้นะคะ EP นี้แป๋วขอจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าแป๋วก็จะมาพร้อมกับเรื่องเล่าจากห้องเรียน นะคะ